สวัสดี สวัสดีค่ะมาพบกับจูสี่จูเก้าเก้าอีกแล้ว นี่วันนี้เขาจะวันนี้เขาจะมาเสนอเรื่องฟ้าใสเนี่ยที่ <laughs> พวกเราคุย
ใช่แล้วครับ
มันมีตอนไหนที่ฟ้าใสร้องไห้บ้างอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตอนไหนนะ
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ยพี่พูดว่า พูดมากว่าควายแบบเนี้ยแล้วอย่างงั้นฟ้าใสจะไม่พูดเลยขอโทษฟ้าใสแล้วฟ้าใสมันไม่ยอมพูดโอเคต่อไปเราจะมาสวัสดีฟ้าใส สวัสดีจ้าฟ้าใสเอาพ่อมึงแป๊บหนึ่ง
โอ้ยพี่เนี่ยทำไมพี่ต้องเล่นโทรศัพท์หนูด้วย
ขอโทษขอโทษสวัสดีจ้ะ ฟ้า เนี่ยตอนที่คุยครั้งแรกพี่บอกว่าสวัสดีจ้าฟ้าใส ไอพี่ว่าฟ้า สวัสดีจ้าฟ้า
ใส วันนี้วันนี้ พบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีจ้า
สี่จุดเก้าเก้า ครับ
โอ้โหอย่าพูดมากได้ไหมถ่ายไปสวัสดีจ้าฟ้าใสเอ้ยมันไม่เข้าใจที่เราพูดเพราะเครือข่ายเราน้อยนะคะ สวัสดีจ้าพ่อ สวัสดีจ้าพ่อเอาเอาเอาไม่ได้ค่ะ เครือข่ายเราน้อยเกินอ่ะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยขอกินไข่ดาวด้วย บ้าทะลึ่งแล้วนะอุ๊ย ฟ้าใสเขิน
จะเข้าไปทักจะเข้าไปทักมันจะดูเส้นนี้กันไหม
ไม่กินก็
จริงก็ มาจริงว่าทำไปหมดนะ
อือหือเอาไปแดกเป็นคำแล้วกูไม่ได้แดกเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ
หิวข้าวเนี่ยพี่
กวนตีน เฮ้ยมันไม่เข้าใจ หยาบคายแล้วนะคะ อืมขอไข่หาย ขอโทษ อย่ามาเนียนฟ้าใสอยู่นะคะ จุ๊บจุ๊บ บ้าทะลึ่งแล้วนะ เราจะพูดว่าที่รักดู <laughs> ฟ้าใสอึ้งเนี่ย อืมไม่มีเขาว่าจะ <laughs> อืมฟ้าใสมันบอกว่าไม่เข้าใจ อืมเน็ตอินเทอร์เน็ตเครือข่ายไม่ดีอะค่ะ ปากมออากอมาก ปากมากจอจาน จออะงอจังนะ ปากมากจังนะ โอ้โหจะใส่จะใส่ซอสมะเขือเทศอะไรเยอะ
โอ้ใช่ พอแล้วแล้ว
เอาปลา
เป็นบ้าเนี่ยทำไมใส่เยอะจังเลย
เออ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ